อ่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับเกม Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้จะมารีวิวโบลอสนะ เพิ่งสุ่มได้เลยเว้ยคือแบบออกยากมาก เวล139ก็ เวล139 damage ก็ 830M นะครับถ้าเวลตันเนาะก็เวลตันก็ ประมาณ 2.8B ใช่ 2.8B อ่ะเราจะไปรีวิว skill กันทุกคน เฮ้ย เราต้องเป็นที่คีย์ดันใหม่ ไป นี่รีวิวกับไอตัวนี้เลย 1 2 3 4 ตี6ทีครับ ตี6ที6ที skill นะ มันก็จะกระโดด แล้วก็ชาร์จ ก็ยิงลงมา ตูม โอ้โห ทำ damage หลายฮิตนะ เมื่อกี้หลายฮิตมากเลย แรงมากด้วย เวล139นะทุกคน คือแรงมาก ตูมดูดิ โอ้โห อลังการไปไหนอะครับ นี่แหละครับทุกคน รีวิวโบลอยครับ แค่นี้แหละครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด sub ให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ